สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำโมดูลจำลองระบบเครื่องขายน้ำแบบหยอดเหรียญอัตโนมัตินะครับ จะเป็นลักษณะของชุดจำลองนะครับ โดยอาศัยการเขียนโปรแกรมไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อจำลองการทำงานของระบบการขายน้ำแบบหยอดเหรียญนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ในตัวระบบนี้สามารถที่จะจำลองการหยอดเหรียญ หนึ่ง บาท ห้า บาท และ สิบ บาทได้นะครับ โดยให้สัญญาณ output ออกมาเป็นสัญญาณ pulse นะครับ ตามจำนวนมูลค่าของเหรียญที่หยอดเข้าไปนะครับ ถ้า หนึ่ง บาทก็ได้ หนึ่ง เพา ห้า บาทก็ได้เป็น ห้า เพาออกมา แล้วก็ สิบ บาทก็ได้เป็น สิบ เพานะครับ ลักษณะของการจ่ายน้ำออกไปนะครับ จากเครื่องนี้จะใช้วิธีการทำงานผ่านปั๊มนะครับ โดยการส่งสัญญาณเข้ามาที่ปั๊ม แล้วปั๊มก็จะเริ่มต้นทำงานนะครับ สังเกตดูจากมีหลอด แอล อี ดี สีเหลืองตรงนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำผ่านออกไปก็จะผ่านไปยังตัวเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า flow sensor นะครับ ซึ่งก็จะให้เป็นสัญญาณ pulse เช่นเดียวกันนะครับ จ่ายออกมาในการตรวจสอบปริมาณการไหลนะครับ จากนั้นก็ยังมีปุ่มที่เป็น manual switch นะครับ เป็นปุ่ม start stop นะฮะ เป็นสัญญาณที่เราใช้ควบคุมการทำงานของเครื่องได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น <coughs> รายละเอียดคร่าวๆนะครับ ถัดมาก็จะมี jumper ด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการทดสอบอัตราการไหลในแบบ low และ high ได้นะครับ จะมีโหมดให้เลือก flow mode นะครับ เป็นโหมด low และโหมด high นะครับ แล้วก็ปุ่มที่เราจะใช้เพื่อการทดสอบหรือ calibrate สัญญาณนะครับว่าตัวบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ของเราสามารถที่จะรับสัญญาณได้ถูกต้องครบถ้วนหรือไม่นะครับ ให้กดที่ปุ่ม test pulse ตรงนี้นะฮะ ทุกครั้งที่กดก็จะได้สัญญาณออกมา หนึ่งร้อย pulse หรือ หนึ่งร้อย ลูกนั่นเองนะครับ เราก็จะใช้ปุ่มนี้ในการ test ได้นะครับ แล้วก็ interface port ก็คือชุดนี้ ลักษณะของตัวบอร์ดก็เป็นบอร์ดง่ายๆเล็กๆแบบนี้นะครับ ตำแหน่งการวางสวิตช์ต่างๆนะครับ start stop นะครับ แล้วก็ปุ่มที่ใช้จำลองการหยอดเหรียญ หนึ่ง บาท ห้า บาท สิบ บาทอยู่ที่นี่นะครับ Interface Port ก็อยู่ทางด้านบนนะครับ เป็นพอร์ตขนาด สิบ pin นะฮะ มี แอล อี ดี แสดงสถานะปั๊ม แอล อี ดี แสดงสถานะของสัญญาณจาก Flow Sensor และอีกอันหนึ่งก็จะเป็น แอล อี ดี ในส่วนของสัญญาณเพาของเครื่องหยอดเหรียญนะครับ ตรงนี้ ลองมาดู รายละเอียดของตัวสัญญาณกันสักนิดหนึ่งนะครับ ใน ส่วนที่เป็น สัญญาณเพาที่ได้จากเครื่องหยอดเหรียญนะครับ จะเป็นลักษณะของสัญญาณเพาในแบบ Active Low อย่างที่เห็นนี่นะครับหยอดลงไปหนึ่งครั้งจำลองโดยการกดสวิตช์ หมายเลขหนึ่งนะครับเราจะได้สัญญาณเพาหนึ่งลูกดังนี้นะครับ period ของสัญญาณเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อย millisec นะครับโดยมีความกว้างของสัญญาณเพาที่เป็น Active Low เนี่ยนะครับเท่ากับสามสิบ millisec นะถ้าหนึ่งเพาหยอดหนึ่งบาทก็ได้หนึ่งลูกนะครับถ้าหยอดเหรียญห้าบาทเข้าไปก็จะได้เป็นสัญญาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะเป็นสัญญาณเพาห้าลูกดังนี้ นะครับเช่นเดียวกันถ้าเป็นหยอดเหรียญสิบบาทเราก็จะได้เพาออกมา สิบ ช่วงเพาอย่างที่เห็นนี่นะครับ สำหรับ การ จ่ายน้ำออกมานะครับเราจะใช้สัญญาณ จากปั๊มนะครับ เป็นสัญญาณที่ ควบคุมมาจากบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์เป็นคนส่งเข้ามาให้กับตัวบอร์ดจำลองชุดนี้นะครับทำงานในแบบ Active Low นั่นคือเมื่อเรากำหนดให้มีค่าสถานะเป็น logic ศูนย์เนี่ยปั๊มก็จะเริ่มทำงานทันทีนะครับ ก็จะทำการจ่ายน้ำออกไปนะครับจากนั้นเราก็จะทำการวัด ปริมาณการไหลของน้ำผ่านทาง Flow pulse นะครับก็คือ อปริมาณที่น้ำไหลผ่านไปก็จะ ถูกมอนิเตอร์ผ่านทางตัว Flow pulse นั่นเองนะครับ อัตราการไหลนะครับใน ชุดนี้สามารถที่จะจำลองได้สองโหมดด้วยกันนะครับเป็น High Mode และก็ Low Mode นะครับตัวที่เป็น Flow เนี่ยนะครับก็จะมีช่วงความถี่ที่แตกต่างกันไปนะครับถ้าเป็นช่วงความเร็วต่ำนะครับจำลองก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับถ้าเป็น ช่วง High Mode นะครับก็จะเป็น สองร้อยถึงเจ็ดร้อย เฮิรตซ์นี่นะครับ ลักษณะของสัญญาณเพาที่จำลองออกมานะครับจะถูก random ไปนะครับตาม range นี้เพื่อจำลองเสมือนหนึ่ง อัตราการไหลของน้ำที่ ไหลผ่านเข้าไปในท่อ ให้จำลองได้มีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงเพราะในทางปฏิบัติการไหลก็จะมีอัตราการไหลที่ไม่สม่ำเสมอนั่นเองเพราะฉะนั้นตัว ค่าของความถี่ก็จะ vary กันไปตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะบอกมาเป็น timing ได้นะครับถ้าเป็น เจ็ดร้อย เฮิรตซ์ก็จะประมาณ หนึ่งจุดสี่สอง millisec นะครับ ถ้าเป็นตัว สองร้อย เฮิรตซ์ก็จะอยู่ประมาณ ห้า millisec อันนี้ก็คำนวณออกมาตามช่วงเวลากับ ความถี่นะครับ Duty Cycle ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปุ่ม Test Pulse อย่างที่บอกนะครับ เป็นปุ่มที่เราใช้ในการทดสอบระบบของเรานะครับ โดยทุกๆ ครั้งที่เรากดลงไปที่ปุ่ม Test Pulse เราจะได้สัญญาณ Pulse ออกมา ตัวอัตราเร็วของสัญญาณ Test Pulse ก็จะสอดคล้องกับ Flow Mode ที่เราเลือกไว้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราเลือกไว้ที่ High Mode ก็จะอยู่ใน range สองร้อยถึงเจ็ดร้อย เฮิรตซ์นะครับ ถ้าเราตั้งไว้ที่ตำแหน่ง Low ก็จะอยู่ที่ช่วง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์นะฮะสุดท้ายจะเป็นตัว Level Jumper นะครับ เป็น Jumper ที่ใช้แสดงถึงระดับน้ำในถังนะครับ อันนี้เป็น Jumper แบบปกติธรรมดานะครับ ก็คือตอนจังหวะที่ Jumper ลงไปก็จะได้เป็น logic ศูนย์นะครับ ถ้าถอดออกก็ได้เป็น logic หนึ่ง อันนี้ใช้แทนสถานะเสมือนหนึ่งเป็นลูกลอยในตัวถังน้ำนั่นเองนะครับ รายละเอียดของขั้วสัญญาณนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสัญญาณต่างๆที่จำเป็นนะฮะ ในที่นี้ก็จะมีบอกนะครับว่าถ้าเป็นสัญญาณจาก level นะฮะ ก็คือ jumper level อันนี้เป็น output นะครับ ส่งไปยังบอร์ด microcontroller ปุ่ม switch start ปุ่ม switch stop ก็จะเป็น output เช่นเดียวกัน ในขณะที่สัญญาณปั๊มคือสัญญาณที่เป็น input ของชุด simulation นี่นะครับ เป็นสัญญาณที่รับมาจากบอร์ด microcontroller เข้ามาเป็น input ให้กับตัวบอร์ดจำลองของเรานะครับ เพื่อควบคุมการทำงานของปั๊ม ตัว Flow Pulse และก็ Coin Pulse ก็จะเป็นสัญญาณ output ที่ได้จาก Flow Sensor และเครื่องหยอดเหรียญนะฮะตามลำดับนะจากนั้นก็จะมีอีก สอง พอร์ต ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้งานตรงนี้นะครับ interface หลักๆ เราจะต่อที่พอร์ตนี้นะครับ ซึ่งจะมีสัญญาณครบทุกสัญญาณนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูผลการทดสอบฮาร์ดแวร์จริงกันนะครับ การส่งสัญญาณพัลส์ของระบบจำลองเครื่องหยอดเหรียญนี่นะครับ โดยในที่นี้เราจะจำลองการหยอดเหรียญหนึ่งบาทนะครับที่หมายเลขหนึ่ง ห้า บาท และ สิบ บาทนะฮะ โดยแต่ละครั้งที่จำลองจะใช้วิธีการกดปุ่มสวิตช์สามปุ่มนี้ลงไปนะครับ หนึ่ง บาทก็ได้หนึ่งเพานะครับ ห้า บาทได้สัญญาณห้าเพาและ สิบ บาทได้สัญญาณออกมา สิบ เพานะครับ ในที่นี้เราจะจำลองโดยการวัดค่านะครับ โดยอุปกรณ์ ยู เอส บี ตัวนี้นะเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการวัดค่าของ Pulse Counter นะครับ ผ่านช่องสัญญาณ Coin Pulse ตัวนี้นะครับ แล้วก็ออกมาแสดงผลบนซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ที่ Signal หมายเลขศูนย์นะครับ เราจะจำลองดูนะครับ ทดสอบที่ปุ่มแรกก่อนนะครับ ปุ่มหมายเลขหนึ่งที่หนึ่งเพานะครับ กดหนึ่งครั้งก็ได้หนึ่งเพานะครับ กดแต่ละครั้งก็จะได้หนึ่งเพาหนึ่งเพาไปอย่างนี้นะครับนะฮะ เช่นเดียวกันถ้ากดที่หมายเลขห้านะครับ ก็จะได้ห้าเพา นะครับกดอีกทีหนึ่งก็ได้เป็น สิบห้า กดอีกทีเดียวเป็น ยี่สิบ นะฮะ ถ้ากดที่ หมายเลขสิบนะฮะเหรียญสิบ บาท จะได้ output มา สิบ เพานะครับ ครับ ในระหว่างที่สัญญาณเพากำลัง generate อยู่ เราสามารถที่จะกดซ้ำเหมือนเสมือนหนึ่งหยอดเหรียญซ้ำลงไปได้ อย่างเช่นกดเหรียญสิบ ขณะนี้ สี่สิบ นะครับ กดลงไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งย้ำลงไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเราก็จะได้เป็น หกสิบ บาท นะเช่นเดียวกันครับ กดที่ปุ่มห้านะครับเหรียญห้าบาท สองเหรียญซ้อนกัน นะฮะก็ได้ออกมาเป็น เจ็ดสิบ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือ ลักษณะของสัญญาณเพาที่ได้จากระบบจำลองการหยอดเหรียญนะครับ ซึ่งค่าที่ จำนวนเหรียญที่หยอดเข้าไปก็จะถูกนำมาบวกรวมกันนั่นเอง นะครับ ต่อมาเราจะมาทดสอบ สัญญาณ Flow pulse นะครับ เป็นสัญญาณที่แสดงถึงอัตราการไหลของน้ำนั่นเองนะครับ ในที่นี้เราสามารถที่จะควบคุม การไหลให้เกิดขึ้นได้ด้วยการส่งสัญญาณเข้ามาที่ Signal ที่เขียนว่าปั๊มนะครับ ซึ่งจะเป็น สัญญาณที่จะกำหนดให้ปั๊มทำงาน และมี อัตราการไหลผ่าน flow sensor ออกไปนะครับ ในนี้ผมจะจำลองโดยการจ้ำสายเข้าที่ปุ่ม switch start นะครับ เพื่อใช้ปุ่ม switch start ในการควบคุมให้ปั๊มทำงานนั่นเอง นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ ตัว pulse counter นะครับทำการตรวจวัดสัญญาณ pulse ที่ได้ออกมาตรงนี้นะครับ เรามาลองทดสอบดูนะครับ ผลนี้ผมก็จะทำการวัดค่าที่ช่องสัญญาณหมายเลขศูนย์เช่นเดิมนะครับ เราลองกดที่ปุ่ม start นะครับ สังเกตดูว่าตอนที่กดปุ่ม start ตัวหลอดของปั๊มก็ติดสว่างทำงานขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่าของการนับก็จะปรากฏขึ้นที่นี่นะครับ ก็จะเห็นว่า ก็จะมีเพาออกมานะครับ เป็นลักษณะนี้ อีกอันนึงนะครับที่จะใช้ประโยชน์ในการทดสอบนะฮะสัญญาณเพาของเราเนี่ยก็คือปุ่ม test pulse ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มสวิตช์ด้านล่าง ตัว flow แอล อี ดี ที่แสดงสถานะของ flow sensor เนี่ยนะครับที่เขียนว่า test pulse ทุกครั้งที่กดปุ่ม test pulse เราจะได้สัญญาณ pulse ที่มีค่าขนาดคงที่จำนวน หนึ่งร้อย pulse เสมอต่อการกด หนึ่ง ครั้งนะครับ เราลองทดสอบดูนะครับ ผมเคลียร์ค่าตรงนี้ ออกไป ผมกดปุ่ม test pulse หนึ่งครั้งครับ เห็นไหมครับ ได้มาแล้ว หนึ่งร้อย กดย้ำไป สอง ครั้งครับ ได้ สามร้อย นะครับ ทุกครั้งที่กดก็จะได้ หนึ่งร้อย pulse เสมอนะครับ อันนี้ก็จะใช้ประโยชน์สำหรับการทดสอบนะครับ ว่าตัว controller ของเราสามารถที่จะ รับค่าได้อย่างถูกต้องแม่นยำหรือไม่นะครับ เราสามารถ test ได้ด้วยปุ่ม test pulse ตรงนี้